โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะก็จะมาประกาศนะฮะกิจกรรม ฉลอง เจ็ดพัน ซับของช่อง Dislike สี่ นะฮะก็จะแจกเอ่อ เจ็ด เอ็ม นะฮะเป็นจำนวน เจ็ด รางวัล เนาะ กติกา มันไม่มีอะไรยากนะฮะ เพียงแค่ท่านคอมเมนต์นะฮะตามตัวอย่างที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะฮะฟังให้ดีนะ คอมเมนต์นะตามตัวอย่างที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะฮะว่า สำหรับเกม Toram แล้วเนี่ย เอ่อคุณเป็นคนประเภทไหน นะฮะ และเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ เป็นคนประเภทไหนและเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นนะผมก็จะให้ใส่ชื่อเอ่อ ไอ จี เอ็น มาด้วย ไอ จี เอ็น คืออะไร ไอ จี เอ็น คือเอ่อชื่อในเกมนั่นเองเนาะก็ให้ พิมพ์เหมือนใน คอมเมนต์เลยในตัวอย่างในคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเลยนะฮะอย่างนั้นเลยเนาะผมก็จะคัดเลือกมาเจ็ดท่านนะฮะเจ็ดคนเนาะเพื่อแจกเงินรางวัล เจ็ด เอ็ม นะฮะในวันที่ผมจะประกาศแจกในวันที่เอ่อ วันวันเสาร์นะฮะก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันที่สี่ นะถ้าใครดู ถ้าใครดูวันเสาร์ก็คือวันนี้นะฮะตอนเย็นนะก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะผมจะมาประกาศแจกออกกลาง stream เนาะ เพราะงั้นนะฮะ ก่อน stream จะจบเนี่ย นะผมอยากให้คนที่ได้รางวัลนะที่คอมเมนต์แล้วได้รางวัล มารอรับเงินไปเลยนะฮะ ถ้าเกิด stream จบแล้วยังไม่มานะผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะฮะตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์เลยนะฮะ โอเคนะ ใครที่ลงลงกิจกรรมไว้เนาะก็มามาดูใน stream ด้วยตอนประกาศผลนะฮะ มันจะหมดเขตตอนจบ stream เนาะเพราะผมคงไม่ทำอะไรมันยืดเยื้อมากมากมายนักเนาะก็อาจจะเอาไปแจกในส่วนอื่นต่อถ้าเกิดมัน มันมีใครหมดสิทธิ์นะ แล้วสำหรับใครที่แบบติดตามแล้วไม่ได้เล่นดูเรนโก้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ต้องกราบขออภัยเนาะเพราะช่วงนี้ผมเล่นแต่เอ้ย เกม Toram Online ดิ <laughs> ไม่ใช่ดูเรนโก้พอดีคิดถึงคนดูเกมดูเรนโก้นะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะมันมาถึงช่วง เจ็ดพัน sub เนี่ยมันมัน เจ็ดพัน sub ได้เนี่ยเพราะช่วงที่ผมเล่น Toram พอดีก็เลยอยากจะแจกเป็นของเอ่อในเกมเกมนี้เนาะเพราะเนื่องด้วยตอนเนี้ยมันผมมีกำลังนะข้างนอกไม่ค่อยพอผมจะซื้อเป็นพวกของรางวัลสั่งทำชุดอะไรมันก็ลำบากนะฮะ ก็ยังไงก็นะกราบขอบคุณนะฮะทุกคนนะที่กด Subscribe ผมนะฮะที่ สนับสนุนผมตลอดมานะบางคนอยู่นู่นตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ยูทูบเบียนู่นเลยนะหรือบางคนมาใหม่นะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณอีกนับพันๆครั้งที่กด Subscribe ผมนะฮะก็ถือว่า เป็น มันมันก็เป็นก้าวเดินนะฮะ ทางเดินของผมแหละนะฮะที่ว่าอยากจะไปในทางนี้นะถึงมันจะเอ่อติดติดขัดๆหน่อยในช่วง ในช่วงเริ่มอะไรแบบเนี้ยนะถึงจะสองปีแล้วก็ช่างเถอะนะแต่ถ้านับจริงๆมันก็ไม่ถึงนะเพราะเคยแบบเคยแล้วทิ้งไปนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ ซึ่งไม่มีเกมอะไรเล่นก็เป็น Toram ไปก่อนเรื่อยๆนะเพราะมันเล่นได้เรื่อยๆจริงเกมนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมนะฮะ ผมจะ stream นะประมาณหนึ่งทุ่มนะในวันเสาร์นะวันเสาร์ที่สี่นะเดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ กติกานะย้ำอีกทีว่า เอ่อให้ใส่ ไอ จี เอ็น นะฮะแล้วก็ ให้ใส่ว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะฮะในเกม Toram Online นะคุณเป็นคนแบบไหนเนาะแล้วก็เพราะเหตุผลอะไรนะฮะ ผมจะคัดเลือกนะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเม้นที่ถูกใจนะจำนวนเจ็ดเม้นนะฮะแล้วก็จะไปแจกใน stream เนาะก็ขอให้มาพร้อมกันนะตรงนั้นด้วยนะ โอเคฮะบ๊ายบายแล้วเจอกัน ในวันแจกรางวัลนะฮะบ๊ายบายครับ